เอ่อขอขอพี่ตั้มปูเรื่องว่ามีซีรีส์ค่ะ
อ๋อใช่
อ๋อซีรีส์ซีรีส์
อัศจรรย์ครูเทวดา
อ๋อ
ครูเทวดาแต่ได้ข่าวว่ามีซีรีส์เข้านี่เลยไหมฮะหรือว่า
เออได้ ไม่ใช่ได้ข่าวหรอกรู้แล้ว แล้วก็มีซีรีส์ อัศจรรย์คุณครูเทวดา
ขอบคุณครับคุณป้า
จ้ะสมาคมนิยมยิ้ม
ได้
เออมีหลายรายการ
อ๋อ
โอ้นี่
นะแล้วก็ขอขอบคุณชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วค่อยส่งช่วงหน้า
ได้ครับได้ครับคุณแม่
นะจ๊ะ ค่ะ
ไม่รู้ป้าหรือแม่กูไม่เห็นหน้า เรียกตามเสียง
คนที่สอนร้องเพลงอ่ะ
เอาเหรอใครวะ
พร้อมค่ะ
ห้องน้
ขอขอ insert เอ่อ ตรงตรงพี่นุ่นกับพี่ตั้มตบกันหน่อยค่ะขอ insert ตรงปานนะจ๊ะมันมองไม่เห็น
หรือ เริ่มใหม่ตรงนี้หรือว่า
มั่วเอง
เนื้ออยู่อย่างนี้
จับแล้วก็หักได้เลยจ้ะใช่ปึ๊บ
เนื้ออย่างเงี้ย
อย่างนั้น อ่ะพี่พี่นุ่นหันองศาอีกนิดเดียว ปึ๊บแค่นี้นะจ๊ะประมาณนี้ เท่านี้เห็นชัดแล้วจ้ะ ประมาณนี้จ้ะอ่ะ โดมอ่ะ เอ่อตั้มขวาอีกที ห้าสี่สามสอง โอเคคัดค่ะ
อ่ะ insert ใหม่ตั้งแต่ต้นไป แล้วเรื่องนี้เหมือนเดิมอีกอะ
เอ่อ ไปถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะ
กว่าจะหาของได้
แล้วก็ insert ที่
ตัดเกง
insert ต่อไปเป็น insert เอ่อนมที่พุงของโดมนะคะ insert ต่อไปเป็น insert พี่ตั้มสาธิตการกินน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้พลาดไม่ได้
กล้องทั้งหมดไม่ได้ส่องมาทางกูเลย ขอบคุณครับ แล้วอะไรต่อแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหม ไม่รีโมทหาย
เอ่อ โดมไปนั่งเลยจ้ะโดมไปนั่งแล้วก็เอ้ยตอนออกมายืนอยู่ใช่ไหม เป็นแม่นมนั่งยังวะ นั่งแล้วนั่งแล้วเออ ที่แม่ถามว่ามีนมอะไรบ้าง ไม่เห็นพี่แก้ม เออ มาโดมพร้อม ของเงียบค่ะ เออแบนอย่าเพิ่งเล่นนะจ๊ะเทปห้าสี่สามสองมีนมอะไรบ้าง
นี่เลยค่ะ มีทั้งนมถั่วเหลืองนะคะ มีนมข้นค่ะ
แล้วที่ขนหน้าแข้งนี่สักมานะ ใช่ค่ะตอนนี้กำลังฮิตกัน ที่ตัดขนหน้านี่สัก
อ่ะมาพร้อมค่ะเก็บกล้องนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะเอ่อเปลี่ยนชุดจ้ะ
จ้า
เอ้ยไม่เปลี่ยนใช่ไหม
จ้า
ทางจะร้อนเงินจริงๆ
ขอบคุณพี่นุ่นมากมากค่ะ ขอซ้อมเพลงต่อนะจ๊ะขอคนดูพักแป๊บหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่ะ ค่ะหลังค่ะ
คนดูขอออกก่อนจ้าเดี๋ยว
เป็นเด็กฮิปฮอปเลยตอนนี้
นี่เมื่อก่อนนักมวยเก่าปะเนี่ย
จะทำไม ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากูกูก็เต้นเต้นนะกูจำเนื้อไม่ได้กูก็เต้น อ่ะมาโอ้ถึงครับให้น้ำเลยเหรอ
โอ้ย อ่ะลอยกระทง
พี่ว่าไม่ต้องซับหน้าไปอาบน้ำดีกว่า เต้นอย่างเดียวบอกจำเนื้อไม่ได้
เอาได้ไม่ถูกเหรอ แต่ว่าอันแรกกลับไม่ได้
กลับไม่ได้เขามีหน้าเนียน
อ๋อหมายถึงว่า
ผมใช้แป้งเบอร์เดียว
ไม่ใช่ถ่ายพี่ใช่ไหม จะได้ไม่ต้องยิ้มเก้อ เห็นตั้งกล้องมายิ้มเผื่อเผื่อช่าง แต่ไม่น่าใช่อ่ะดูจากเคสโทรศัพท์ไม่ใช่กูแน่ๆเป็นรูปศิลปินล้วนๆเหรอ
เด็กๆอย่าลืมนะจ๊ะอย่าเอ่อทั้งปลาเป้าแล้วก็ สาวน้อยตกน้ำนะคะ อย่าเกินกระกระดานแผ่นแรกเพราะว่าไม่งั้นมันจะบังกัน แล้วก็อยู่แถวหนึ่งกับลบหนึ่งนะจ๊ะ แล้วแต่
นี่คุณใช้ระบบละครเวทีรัชดาลัยเลยเหรอครับเนี่ย มีระบบหมายเลขศูนย์หมายเลขหนึ่ง ตอนแรกคุณนึกว่าหวย ไม่ใช่พี่ใช่ไหม กำลังเดินทางไปขอลิขสิทธิ์เพลงอยู่นะครับตอนนี้
แป๊บหนึ่งนะคะสักครู่นะคะ
เหรอ
ค่ะ
เมื่อกี้กูมั่วเนื้อหมดอ่ะ
ตอนตอนน้องๆขา โอเคมาพร้อมค่ะ เปิดเบรกสองนะจ๊ะเก็บกล้องก่อนจ้ะ ขอเอาพวงมาลัยออกจากคอก่อนจ้ะ นี่แหละ
ฮัลโหล
มาจากขอขอขอเคลียร์ถ่ายสปอตนิดนึงจ้ะ
น้องกวาง ใช่เลย แต่ยังสงสัยเรื่องชื่อน้องเธออยู่นะ เธอ น้องเธอ เธอ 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 เธอ
เอาแล้วนะ มาเทปเดินค่ะ นับห้าสี่สามสอง
พุธนี้สี่ทุ่มยี่สิบ
มาร่วมลอยกระทงกับพวกเรา
และพี่หอย
ในสี่โพธิ์ดำ
ครับ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง พระบุญจะส่งให้เราสุขใจ พระบุญจะส่งให้เราสุขใจตะดะดัด
โอ้ มีดนตรีด้วยตะดัดด้วย
ขอขออีกเวอร์ชันนะคะ อีกสักครู่พบกับสี่โพธิ์ดำ
อีกสักครู่
อ่า พบพบกับเอ่อเทเทสพบกับงานลอยกระทงอ๋ออีกสักครู่พบกับงานลอยกระทงในสี่โพธิ์ดำกับพี่ อีกสักครู่พบกับงานลอยกระทง กับพี่หอยในสี่โพธิ์ดำ
อีกสักครู่พบกับงานลอยกระทง
เอฟ ยังไงนะพบกับงานลอยกระทง แล้วก็ร้องอีกเหรอ จ้ะ มาห้า ห้าสี่สามสอง
อีกสักครู่พบกับ
งานลอยกระทง
กับพี่หอย
ในสี่โพธิ์ดำ
ลอยลอยกระทง
จ้ะ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจนะ
แอบถ่ายรูปเรา
คัดค่ะขอบคุณพี่หอยค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอเสียงกับพี่หอยอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากนะครับ เต็มข้อแล้วเนี่ย
เต็มข้องอเต็มกระดูก
เดี๋ยวถ่ายซ่อมเปิดรายการนะคะ ยาวเหยียด
พี่จัดให้แล้วนะ
สองพี่จะไปใช้ของเก่า นะจ๊ะ ส่วนแล้ว
ลอยกระทงคืนนี้มีงาน อย่าพูดอะไร
กับกรรไกรไม่ต้องไม่ต้องติดกันไม่ต้องเอามันมาผูกติดกันก็ได้ อ่านไม่เห็นพี่ผม
อินเสิร์ตก็ต้องจับมือผมคนเดียวตรงนี้
ใช่ใช่ตอนที่หยิบมาทีแรก เอากรรไกรซ้อนไว้กับ เทปอะค่ะ เออถือกรรไกรแนวนอน ถือกรรไกรแนวนอนใช่จ้ะอ่ะ เป็นเทป เอาเปลี่ยนนิ้วชี้ได้ไหมอ่ะ เอาถือไม้ไปใกล้ปากเพราะว่าเหมือนกับ
ครับ
พูดเลย
โอเค
พี่ช่วยถือ
เอออย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ โอเค พักค่ะ เบรกสี่จ้ะ เก็บลูกโป่งกับเก็บ สาวน้อยตกน้ำ
ได้ละ เนี่ยนะ แสดงว่ามันเป็นกล้องมัว ลมเสีย มัว
สี่โพดำ in memory นะจ๊ะ เวลามันเกินเนอะไม่ต้องเล่นสีแล้วเนอะว่าเออเขาจะส่งจดหมายมาสีอะไรสีรุ้ง
จ้า
เพราะว่าแค่แค่ตัดเมื่อกี้เนี่ยก็แย่อยู่แล้ว
แค่ตัดเมื่อกี้ก็ตายแล้ว ดึงแชร์ center หน่อยจ้ะ เทปเลย เอาที่เดิมอะค่ะ
รอบนี้นานมาก นานสุดพอ
ไม่จุด
<laughs>
เอ้ย จะลอย
โอเคจ้ะ ฟ้า และท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ ใครจะรู
ยังยัง
้ จะรู้
ยังไม่มายืนตรงนี้ เฮ้
เก็บโทรศัพท์จ้า โอเคค่ะ โอเคจ้ะผ่านเอ่อพี่เมย์ถ่ายรูป แล้ว ถ่ายแล้วสปอร์ตแล้ว เปลี่ยนชุดค่ะเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยว กลับลงมาซ้อมเพลงนะคะ